วันนี้จะพามารู้จักถั่วฝักยาวนะคะ ก็จะเป็นพืชล้มลุกปีเดียวที่เรานิยมปลูกและนิยมรับประทานมากในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะว่าเขาจะมีรสหวานและก็กรอบนั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้เป็นผักสดนะ ผักที่ไว้จิ้มน้ำพริก แล้วรู้ไหมว่ายังส่งออกจำหน่ายต่างประเทศด้วยนะ โดยเฉพาะแถบตะวันออกกลางและยุโรป ถั่วฝักยาวเนี่ยสามารถปลูกได้ทั้งปีนะคะ แต่ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่ทำให้เขาเนี่ยออกผลผลิตและการเจริญเติบโตที่ดีก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤศจิกายนเนาะ ก็พี่สาวและพี่เขยได้ทำการเริ่มปลูกตั้งแต่เดือน พฤษภาคมนะคะเนี่ยเขาก็เริ่มปลูกกันเนาะ แล้วก็เนี่ยประมาณเดือนกว่าถึงได้ผลผลิตนะคะ ถั่วฝักยาวเนี่ยจะมีลักษณะเลื้อยพันนะ ต้องการสิ่งค้ำจุน ก็จะเห็นว่าทั้งสองคนเขาก็พยายามนะคะ ที่จะเอาสิ่งค้ำจุนที่มีก็คือต้นไผ่นั่นเอง ก็ต้นไผ่ข้างสวนเราเลยนะคะ ฟรี แต่เราก็ต้องใช้แรงงานในการทำเนาะ จะได้ประหยัดที่ ค้างนั่นเอง เขาเรียกค้างเนาะ ลำต้นน่ะจะมีข้อปล้องเป็นตายอดที่พัฒนาเป็นใบนะคะ กิ่งก้านจะมีมือเกี่ยวนั่นแหละค่ะ สำหรับเกี่ยวพันเพื่อยึดลำต้น ลักษณะเกี่ยวพันรู้ไหมคะ เขาจะเกี่ยวแบบทวนเข็มนาฬิกา สำหรับรากเนี่ยมีทั้งรากแก้วและรากแขนงในระดับที่ไม่ลึกมาก ก็คือเนี่ยที่ รากของเขาไม่ลึกมากคือเราต้องพูนนะคะ เขาเรียกว่ายกร่องเนาะ เพื่อที่จะคลุมลำต้นของเขาด้วยนะคะ รากแขนงเนี่ยจะมีปมของแบคทีเรียเขาเรียกว่าไรโซเบียมนะคะ ที่ตรึงไนโตรเจนจากอากาศสะสมไว้สำหรับต้นถั่วก็จะนำไปใช้ประโยชน์ ก็คือพืชตระกูลถั่วจะมีความสามารถพิเศษก็คือเขาจะมีปมที่สามารถตรึงไนโตรเจนนั่นเอง ฉะนั้นการปลูกถั่วไม่ว่าจะเป็นถั่วลิสงหรือถั่วฝักยาวหรือประเภทถั่วอย่างเช่นใบก้ามปูเนี่ยก็อยู่ในประเภทพืชเขาเรียกว่าถั่วเนาะก็สามารถที่จะตรึงไนโตรเจน ให้กับดินได้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราปลูกแค่เอาผลผลิตนะคะยังช่วยปรับปรุงดินได้ด้วยนะประโยชน์ของเขาเนาะ ใบก็จะประกอบด้วย3ใบนะ รู้ไหมเกิดสลับบนต้นหรือกิ่งใบจริงคู่แรกนะคะ โอ้โห นี่ความรู้จริงๆเลยนะคะ ดอกนะคะ ดอกแต่ละช่อจะมี 1-6 ดอก เป็นดอกสมบูรณ์เพศนะคะ ดอกสมบูรณ์เพศก็หมายถึงว่า เขาไม่ต้องใช้ดอกเพศผู้ มาผสมนะคะ ก็คือเขามีทั้งดอกเพศผู้และดอกเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกัน ฉะนั้นก็ จะสามารถเกิด เป็น เขาเรียกว่าฝักสมบูรณ์ได้ถ้าดอกนั้นมีความสมบูรณ์นะคะ ก็วันนี้หวังว่าทุกคนคงจะรู้จักถั่วลิสงที่คุณกำลังเคี้ยวแบบกรอบๆกับน้ำพริกนะคะ จากโบไหมไทยนะ ถ้าชอบวิดีโอที่โบนำเสนอเกร็ดๆเล็กๆความรู้นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็ช่วยกดติดตามแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับถั่วความหวังนะคะของผู้ป่วยมะเร็งนะคะ ที่เขาอยากที่จะสร้างรายได้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ